สวัสดีเช้านี่วันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้บ่ลงมือพี่น้องจ๋าเช้าวันที่ยี่สิบห้าสงสัยพายุสิออกละมั้งมื้อนี้ฟ้าเริ่มแจ้งแต่ว่าตอนนี้ฝนยังปล่อยแป๊กๆลงมาให้ตื่นเต้นอยู่นะคะพี่น้องจ๋าอัปเดตถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าป๊าดพี่น้องอันนี้คือด้านหลังนะคะเดี๋ยวจังหน่อยอีหลากลับกล้องให้เบิ่งเด้อสำหรับผู้ใดที่ติดตามมาแต่เริ่มต้น นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องจ๋า ของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างอยู่ทางสวนของอีหลาเปิดหน่วยเป็นตาสะอ่อนบ่ นี่ ฉีกทุก กฎ ของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างวื้อดูดันแบบไม่เกรงใจใครนะคะสำหรับเม็ดถั่วเอ้ยสำหรับถั่วพุ่ม ฝักยาวแบบไร้ค้างพามาอัปเดตจักเสียอธิบายพี่น้องยังจักเสียอธิบายอีหยังให้พี่น้องฟังบอกไป <laughs> เบิดแล้วแต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดสงสัยมองใดอยากสอบถามมองใดกะ คอมเมนต์สอบถามได้เด้อทักสอบถามได้สำหรับถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างหลายๆคนก็ว่าปลูกจังใด ใบคือบ่เหลืองใบคือบ่ด่างเพียคือบ่กิน หลายๆคนเพิ่นก็สอบถามมานะคะอีหลาสิบอกว่าอีหลา เริ่มตั้งแต่วิธีป้องกันเลยพี่น้องจ๋าเริ่มตั้งแต่วิธีป้องกันถ้าเฮาป้องกันดี ถั่วก็สิบ่มีปัญหาแต่ว่าถ้ารอให้มีเพียรอให้อันเกิดปัญหาจังแก้ไขมันแก้ไขยากพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขเด้อ นี่ ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างที่แปลว่าฝักยาวพี่น้องจ๋า เบิ่งหน่วยติ บ่แม่นหน่วยสันหน่วยเหียนเด้ ฝักยาว ฝักใหญ่ พันธุ์สีขาวนะคะนี่ พี่น้องหลายๆคนเพิ่นก็สอบถามเข้ามามันแม่นอยู่บ่มันบ่มีค้างบ่มีเครือก็ตามที่เห็นนี่แหละพี่น้องจ๋า อันนี้คือถ่ายจากสวนจริงๆสวนของอีหลาอีดีเด้อแต่ว่าถ้าไปเห็นอยู่ช่องอื่นหม่องอื่นอาจสิบ่แม่นสวนของอีหลาก็ได้ นะคะ นี่ บรรยากาศเช้านี่ถ่ายให้เบิ่งทุกเช้าถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อเลยแปลงนี้อีหลาปลูกวันที่สี่พี่น้องจ๋าสี่ สี่พฤษภาสองห้าหกเจ็ดนะ แต่ว่าด้านนั้นกับปลูกห่างกันประมาณสิบมือสิบมือถัดไปพี่น้องจ๋า นี่เริ่มมีใบเหลืองมาแล้วพี่น้องจ๋า ขนาดป้องกันยังเอายากแต่ถ้าปล่อยเลยสิเป็นจังได เพราะฉะนั้นแล้วการป้องกันดีกว่าการรักษาพี่น้องจ๋า นี่เบิ่งลักษณะหน่วยถั่ว นี่เป็นลักษณะนะคะ ของถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง เป็นตาออนซ่อนบ่ล่ะ เป็นตาออนซ่อนบ่พี่น้องจ๋านี่ หน่วยใหญ่หน่วยยาวพันธุ์สีขาว เบิ่งความดกหลายๆคนเพิ่นก็สอบถามมาอีกว่า เฮ็ดจังไดมันคือดกเฮาก็ต้องมีวิธีแล้วก็ดูแลรักษาเพิ่นนำบ่แม่นว่าปลูกแล้วก็ท่าให้มันดกเลย มันก็เป็นไปได้ยากพี่น้องจ๋า ทุกอย่างมีวิธีการทุกอย่างมีขบวนการนะคะ ถ้าพี่น้องสงสัยขั้นตอนใดก็สอบถามเข้ามาได้เด้อ สำหรับเช้านี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้จ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย